พี่น้องเอ๋ย คันได้ขี่ช้างม้ากั้งห่มเป็นพญา อย่าสลืมสาวนาผู้ขี่เกียนค้อนกา คันได้เป็นเจ้านายคนอย่ามาดใหญ่ คันได้กินแกงไก่ต้มอย่าลืมก้อยขี้กระปอมเด้อพี่น้อง พี่น้อง เกษตรเอิบมาอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเบิ่งเพิ่นเลี้ยงต่อครับนี่ เห็นบ่ครับต่อ เดี๋ยวสิไปหาเพิ่นเบิ่งนะครับเนาะเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดจังไดนะครับ นั่นครับนั่นครับ เห็นบ่ครับต่อ เดี๋ยวสิไปหา เดี๋ยวสิไปเบิ่งอ้ายเพิ่น เดี๋ยวไปถามอ้ายเพิ่นเบิ่ง มามาครับมาพี่น้อง โอ้ยเขาท่าแห้งเลย โอนต้นอยู่ครับโอนต้นอยู่
เอามาเลี้ยงไว้บ่ครับ
ย่ามันตอดเนาะครับเนาะ
บ่เป็นหยังมาใกล้ๆได้ครับมาสู้มัน หาได้ไม่แห้งมาก
บ่ครับ
นี่ไหนว่าสองแม่มือ แต่ว่าจักหน่อยเพิ่นอันนี้เพิ่นให้เบิ่งอยู่ครับระยะนี้แต่ว่าจักหน่อย
สวัสดีครับผม
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม ถามเนี่ยครับเนี่ย แม่นหยังครับโอดต้วนอยู่เนี่ย
แต่เก่ากะห้างต่อแล้วเนาะ
หั่งต่อพี่น้องหั่งต่อ
ต่อหัวเสือเนาะ
ต่อหัวเสือบ่ครับเนี่ย
แม่นแหละเจ้าหัวเสือหัวสร้างเลยหัวเสืออะไรเนี่ย
โอ้เฮ็ดจังไดครับแบบนี้เฮ็ดจังไดนี่ มันจังอัน
เอามาไว้เอามาไว้
เพิ่นทายเลยเพิ่นทายเลยฟัง
เอามาไว้เอามาไว้
เอามาเลี้ยงไว้
เพิ่นเอามาเลี้ยงครับเพิ่นเอามาเลี้ยง บอกให้ฟังหน่อยครับเพิ่นเอามาจังไดครับนี่ เอามาแต่ตอนมันน้อยๆบ่ครับ
แม่นเอามาแต่ตอนมันน้อย
เอามาแต่ตอนซ้ำไหนครับไอ้
กำปั้นซ้ำหัว
ซ้ำกำปั้นนี่ซ้ำกำปั้นนี่บ่ครับ
แม่นแม่นแม่น
โอ้ เขาเอามาจังไดครับบาทที่นี่
ตัดมาแหละเนาะ ตัดมา
ตัดมาไปเอาย่ำคืนบ่ครับ
ครับผม
โอ้เพิ่นไปเอาย่ำคืนครับ แต่กี้มันจะมีบ่หลายแม่นบ่ครับลูกแม่มัน
หลายคือเก่า
หลายคือเก่าบ่ครับ
แม่นห้างใหญ่กับหลายซ้ำห้างใหญ่
โอ้ห้างใหญ่ก็หลายซ้ำห้างใหญ่
สามารถถ่ายใกล้ๆก็ได้ผู้ถ่ายก็ได้
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังก็บ่ไปสู้นั่นอย่าไปสู้
มันมีจักสายพันธุ์ครับตัวนี้
นี่สองสายพันธุ์ครับ
สองสายพันธุ์นะครับเนาะ
ต่อขาวต่อดำ
ตัวนี้เพิ่นเอิ้น
สามสายพันธุ์
ตัวนี้เพิ่นเอิ้นหยังครับตัวนี้ ต่อหัวเสือ
หัวเสือ
ต่อหัวเสือ
ต่อหลุมต่างหาก
มันจะมีแบบขาวแบบอยู่ในหลุม
ต่อหลุมต่างหากเด้อ ไปต่อนอนเว้นอีกวันซุ่มนอนก็เว้นหากินขึ้น
ห้างใหญ่บ่ครับพวกนั้น
บ่ใหญ่บ่ซ้ำซุ่มนี่
โอ้
หากินขึ้น
ซุ่มนี่ยังสิใหญ่ไปหนาอยู่นี่
ตัวนี้ใหญ่กว่านี้อีกบ่ครับ
แม่น
โอ้
พุ่นน่ะห้างยังพุ่น
โอ้ พุ่นห้างหนึ่งครับ พุ่นเด้อ พุ่นครับ
พุ่นห้างหนึ่ง แต่ว่ามื้อนี้สิเอาห้างนี้แล้วสิไปเอาอีกอยู่พู้นอีกห้างหนึ่ง ห้างนั้นจงไว้ก่อน
โอ้ เฮาเบิ่งจังได๋ครับว่ามันพอเอาแล้วครับ
ฮะ
เฮามีวิธีเบิ่งบ่ครับว่า
บ่มีครับ
บ่มี
อยากก็แม่นเอาโลด
โอ้
พี่น้องมายามก็เอาจัด
คิดว่ามันห้างใหญ่ก็เอาเลยบ่ครับ
แม่นครับ
โอ้
ไอ้
โอ้
นี่คือต้นหยังนี่
ต้นย่างครับ
ต้นย่างเนาะ
ยางนา
ถอยแน่ถอยแน่เพิ่นว่า
ยางหน้าเนาะโอ้
ถอยแน่
คุณอีกต้นหนึ่ง
ถอยมาเนี่ย เบิ่งแม่มาออกการถอยเนี่ยถอย
เดี๋ยวสิบอก
โอ้
ถอยมาแน่
อันเพิ่นว่าแม่
แม่ออกการแหละแม่จะศูนย์แหละ
มันเตือนครับแม่มันเตือน
แม่มันจะตื่นถอยมาเนี่ยถอยมาเนี่ย
บ่น่ะมันยุ่มกันนั่นน่ะอ้าย
โอ้ อัน ไอ้เฮาสิเลี้ยงเป็นอาชีพได้บ่ครับนี่ฮะ
ได้กันดูหา
โอ้ได้อยู่คันดูหาพี่น้องเพิ่นว่า
แม่นนะ ได้กันดูหา
แต่ว่าอันตัวนี้คืออันมีเท่าไหร่ก็หมดเนาะครับแม่นบ่
ตามฤดูกาลเก่าหั่นล่ะ
แม่น
เพิ่นขายกันโลจักบาทครับเพิ่นมัน
ว่าเพิ่นสิขายเป็นห้างตัวส่วนมาก
โอ้ขาย
เพิ่นสิเหมากันเลยประมาณห้างละ1,000
เหมาไปเลย
กว่าบาท
โอ้
บ่จักคันโลก็โลละแพงแพงกว่าซี้นงัวแต่คันซื้อผมคิดว่าซื้อซี้นงัวกินไคกว่า
โอ้ เออแล้วแต่ผู้มักเนาะครับเนาะ
แต่ว่าซี้นงัวมันซื้อง่ายเด้ หาซื้อยามใดก็ได้
โอ้ย บ่แล้วครับแต่ว่าอันนี้มันหายากเนาะครับเนาะ
จักแล้วผู้หาเพิ่นว่าบ่ยาก
บ่ครับโอ้ มันหาบ่ยากแม่นบ่ครับนี่
แม่น
เออ
แต่ว่าตัวนี้มันใส่ความสามารถเด้
ตามฤดูกาล
มันเป็นฤดูกาลบ่ครับนี่
สูงเนี่ยก็เอา
แม่นแม่นแม่นครับ
ฝ่ายยางเขาขึ้นเอา
ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่ง
ปีหนึงมีเที่ยหนึงครับ
พอจะมันลงมาได้ซ้ำนี่
ครับผม
เฮาสิไปเอามาตอนใดครับเดือนใดครับประมาณ
มันสูงก็ขึ้นไปเอา
ประมาณเดือนมีนาเมษา
โอ้เดือนมีนาเมษาครับเพิ่นสิไปหาห้างมันเนาะครับเนาะ
แม่น
หาห้างซองกำปั้นนี่แม่นบ่ครับประมาณนี้เนาะ
ประมาณครับประมาณ
โอ้บาดนี้เพิ่นก็เจีย เอามาไว้ครับเนี่ยเอาไว้จากห้างซองกำปั้นครับเนี่ย
บ่ได้เลี้ยงเพิ่นดอกครับเพิ่นหากินเองเพิ่นเอาไว้ซื่อ
โอ้เพิ่นเอามาไว้ให้มันห้างมันอยู่นี่เนาะ
แม่นครับ
บ่ให้คนมาเอานะครับเนี่ย คนเห็น
คือเพิ่นบ่มีไผกล้ามาเอาดอกครับ
โอ้ครับ
เฮาเป็นเจ้าของ
เออเฮาเอามาไว้ที่เฮาเนาะครับเนาะ
ครับผม
โอ้ดีแม่งครับ คันแม่น ผู้ใดดูหาครับเนี่ยเป็นอาชีพได้ครับนี่เนาะ หั่งต่อครับหั่งต่อยึด
แต่ว่าคันถามมาคันสิไปซื้อก็ประมาณ1,000 กว่าบาทครับแต่ละ
โอ้ดีครับนี่ครับ1,000 กว่าบาทเลยครับเพิ่นว่าเนี่ยหั่งซ้ำเนี่ย
เขาบ่รับรองว่าสิได้จักกิโลบ่จัก
โอ้ แต่ว่าผมก็ว่าหั่งไงอยู่ครับแต่บ่กล้าเข้าไปใกล้เนาะย่านแม่มันนะครับนี่
แม่นอยู่ดอก
แม่มันก็หลายครับมันมีปล่องออกจากปล่องครับเนี่ย
ฟองเดียวครับ
โอ้เพิ่นสังเกตเบิ่งครับมันจะมีปล่องออกปล่องเดียวเนาะ
แต่ว่าเพิ่นบ่จักไผเด้หั่นคันไปซูนเพิ่นเฮ็ดอย่างเดียวเลย้
โอ เพิ่นว่าเพิ่นถึกเลือกครับบ่แม่นบ่อัน
ไปใส่สุด
เจ้าของก็บ่เลือกครับนั่นน่ะ
บ่เลือกบ่จัก
ไปใส่สุด
ครับ
เจ้าของ
มาเอา
นั่นครับนั่นครับเบิ่งเด้อครับเด้อมันนี่ออกปล่องเดียวเนาะ
ปลาเริ่มต้นเอ้ย
ใส่สุด มันสิคำ
ย้ายหม้องเพิ่น
เพิ่นสิเอาให้เบิ่งครับนี่เพิ่นสิเอาให้เบิ่ง
เอาขารอเบิ่งเพิ่นเอาเด้อครับเด้อ
ไผน้อสิมาถ่ายรูปเจ้าบ่
สรุปจักหน่อยครับเพิ่นว่าอัน
แหละใกล้บ่ได้เด้
ช่วงเดือนเมษาครับ ช่วงเมษานะครับเพิ่นจะไปหาห้างมันน้อยๆนะครับ
ถือไว้บ่ได้เด้นี่
อยู่น้ำห้วยน้ำปลานี่นะครับเพิ่นจะเอามาบาดนี้เพิ่นก็เอามาครับ อ้ายไปเอามาย่ำคืนบ่ฮะ
นี่บ่ได้เด้นี่
ไปเอามาย่ำคืนบ่
บ่ตั้ง
โอ้
บ่ได้เอาขาตั้งมานำบ่ตั้งไว้เลยนะเฮาก็เปิดทิ่มไว้
เพิ่นสิเอามาย่ำคืนครับเพิ่น เพิ่นเอามายามคืนเพิ่นก็มันสิมา
มาเขามาตั้งไปเลยเดี๋ยวเพิ่นเก็บให้แล้ว
แขวนไว้เนาะครับเนาะ
นี่สองขาตั้งนี่สองขาตั้งมีอยู่น่ะ
ครับแขวนไว้บาดนี้ครับ แขวนไว้ซื่อๆพี่น้องเลี้ยงง่ายคือหยังนี่ เงี้ยก็บ่ให้กินครับบาดนี้ แม่มันก็สิ ขยายห้างออกเรื่อยๆครับเรื่อยๆเรื่อยๆขยายอาณาจักรครับเนี่ยเห็นบ่ครับ อันนี้ห้างบักใหญ่เลยครับนี่ซ้ำกระติกครับเพิ่นว่าครับมันขายก็ห้างละพันครับพันปลายพุ่นละครับเนี่ย โอ้ครับเพิ่นสิแขวนไว้ต้นยางหน้านอนอยู่ใกล้นั่นก็ห้วยครับ โอ้เขาท่าแห้งครับเนี่ยพันกว่าบาท ปีนึงได้กินเที่ยนึงครับ แต่ว่าอันตรายครับเด้อนี่เออแม่มันตอดนี่ ผู้ใดอยากฉีดโบท็อกครับนี่ฉีดฟรีครับนี่ ฉีดฟรีเลยนี่ โบท็อก โอเคมีสอนเนาะครับเนาะเด้อคุณ โอ้ยห้อยเพิ่นแขวนไว้นะครับนี่ เดี๋ยวพามาเบิ่งสูตรเพิ่นครับนี่
อืม
สูตรเพิ่นเอาต่อครับนี่
เกียที่หลัง
เอาแบบนี้
โคตรพร้อม
แม่นเสีย
บ่ได้ใส่ไฟเนาะครับนี่
หนัง
โอ้ยครับนี่มันตอดบ่เข้าครับ
เสือเกาะเสือเกาะ
นี่ครับนี่
ต่อว่าเขา
เบิ่งโลดครับนี่
เจ้าก็คือเว้าก่อน
โอ้เขาทางแห้งเลยครับ ผมว่ามันสุดมนุษย์ต่างดาวครับเนี่ย
เออ
โอ้เขาทางแห้งครับนี่เนาะ
เดี๋ยว นี่
เบิ่งครับเบิ่ง
นี่นี่เดี๋ยว
นั่นครับนั่นเพิ่นกำลัง สวมชุดแล้วครับนี่
ได้บ่ได้
อันนี้แม่มันสิยั่งมาสุดตัวเนาะครับแม่นบ่
แม่น
เออ มันเอาได้สองวิธีครับเพิ่นว่ามัน วิธีที่หนึ่งเอาไฟลนบ่ครับ
แต่มัน
เอาไฟลนนี่มันแม่มันตายอยู่บ่ครับหรือว่าจังได
ตายแล้วครับ
โอ้ ไฟลนแม่มันตายครับเพิ่นสิเอาแบบนี้แม่มันบ่ตายครับนี่ ใส่มนุษย์ใส่สุดมนุษย์ต่างดาวเนาะ
ว่าเดี๋ยวห้างเดียวหรอบัดไปเอาอยู่
ป้องกันอย่างดีครับป้องกันอย่างดี
บ่ใส่แว่นตาบ่ได้แสบตาเด้
เอาแบบอนุรักษ์ แม่บ่ตายจักตัวครับตัวนี้ แต่ว่าคนก็เสี่ยงแน่ครับเห็นบ่ครับนั่น คนเสี่ยงแน่เด้ครับ นั่นเพิ่นให้สัญญาณแล้วโอเคมีสอนว่าซั่นแล้วว่า เราสิตัดครับเราสิตัดแล้ว เราให้ทุกคนให้สัญญาณทุกคนให้ลี้ครับ ให้ลี้ ให้ลุบระเบิดเหมือนกับระเบิดเลยครับเห็นบ่โอ้ฟันเอาเลยครับ โอ้ฟันเอาเลยครับเนี่ยเบิ่งเด้อครับ
โอ้ย
มีหลายทางครับมันลุ่มเล่าครับ
โอ้ย
มันลุ่มเพิ่นครับเห็นบ่นั่น พี่น้อง ให้สัญญาณแล้วพี่น้อง อยู่รอเงาเด้อครับนะ ตีหั่งนี่ครับตีแบบนี้ครับ
เอาได้ละ โอ้กำลังจะเอา
ตีแบบนี้ครับ มันจะสร้างหั่งอีกครับเอาแบบนี้
อืม
อุ้ยมาแล้วมาแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มันมาแล้วพี่น้องเนี่ย มันใส่รถแล้วเด้อ
อุ้ยบินมาแล้วบินออกมาแล้วคุณ
มาแล้วพี่น้องเห็นบ่ครับ อันที่เหลือนะครับอันที่เหลือเนี่ยมันจะสร้างห้างใหม่อีกครับ พูดครับแม่มันบินลุ่มเล่าอยู่ โอ้ เราขึ้นมาทางนี้วะ พ่อใหญ่อย่ามาทางนี้เด้พ่อใหญ่
อุ้ยลุ่มเลยพุ่น
โอ้ย
อุ้ยมันลุ่มแล้วพุ่น
โอ้ยโอ้ย
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยพูดท้ายก็เป็น
คือลุ่มคักแท้อุ้ย
มึงพี่น้องมึง
อุ้ยลุ่มลุ่มพุ่นน่ะ
โอ้
อุ้ยพุ่นน่ะ
โอ้คุณครับ แม่มันครับ
อุ้ย ตาย
เป็นตาย่านพี่น้องมันบ่มีสุดนี่ตายครับ
ตายแล้วลุ่มเลยพุ่น
นะครับพี่น้อง
อุ้ย
นี่
ตาย พุ่น
โอ้
โอ้ย
อันเพื่อความเสียบพี่น้องเนี่ยเพื่อความเสียบเพิ่นอดทนแบบนี้ครับเห็นบ่ครับ
อืม
ดูแล้วครับแม่มัน เอ้ย ถ้าแม่นอันนี้ก็แปลนใหญ่ครับ ตัวบักใหญ่ครับเนี่ย มันก็ถีบมาจริงๆเนาะบัดนี้
อืม
โอ้ย
สิไปเอาอีกบ่โอ้ยมันลุ่มแล้วโอ้ย
แม่มัน ว่ามันเป็นพันแม่พุ่นแล้วครับเนี่ย นับบอกหวาดบ่ไหวครับ โอ้ยมันบินมาใส่รถครับเนี่ย
อืม
โอ้ยมาแล้วครับ อันมันว่ามันหมีแพนด้าครับ พูดครับ พูด เฮ้ย ถอยออกก่อนครับพี่น้อง ถอยออกก่อนถอยออกก่อน ว่าหมีแพนด้า อย่าติดลมเด้อ มีบ่ช่วยมีบ่
ห้ามกลัว
โอ้งามกว่า
มาแล้วครับมาแล้ว
ห้างมันสวยได้ห้างมันสวยกว่าให้ผมมันกลมกว่ากัน กลมกว่ากัน
ห้างนี้จักโลครับห้างนี้จักโลครับ โอ
เด้อ 3 โล
้
3 โล
ประมาณ3 โลคือกันครับตัวนี้ก็ได้
ลูกสวยเลยตัวนี้
หนักตึงครับหนักตึง
ลูกตัวใหญ่หางไง
3,000 กว่าครับพี่น้อง โอ้ยน่าสนใจเนาะครับนี่เนาะ อาชีพนี่สุดยอดเลยครับนี่ ทำเงินในหลายแห่งบ่เปลืองเหงื่อน้ำครับนี่ เลี้ยงแบบบ่เปลืองเหงื่อเนาะ
นี่ยังวะ
จิ้มโต๊ะ
ที่ล่างตาจะ
โต๊ะครับ โอ้ยตีครับ
เลี้ยงแบบบ่ให้อาหารมันครับเนี่ยแต่ว่าก็ได้กินนะครับ ของแซ่บอีสานนะครับ วิถีชีวิตนะครับเนาะ อันนี้อยู่พิกัดบ้านไหนเนาะครับ
บ้านโนนงามปทุมราชวงศาครับ
บ้านโนนงามครับบ้านโนนงาม เอ้ยจากตำบลยังเกาะ
ตำบลโนนงามครับ
ตำบลโนนงามครับ
อำเภอปทุมราชวงศา
อำเภอปทุมราชวงศาอำเภอนักร้องเนาะครับเนาะ
แม่นปืนปทุมราช
โอ้ยครับมาเหยียบ อันพื้นที่เพิ่นแล้วครับเนี่ย พี่น้องเบิ่งอู้หลายแห้งหลายแห้ง เปียครับเปีย อันนี้6 กิโลครับนี่แม่นหมดเนาะครับเนาะ โอ้ย6 กิโลเงิน6,000นะครับเนี่ย
นะครับ
6,000ครับนั่นครับผู้คนไปเอาครับเลี้ยงพร้อมนะครับเนาะ
ใช่ครับผมขอบคุณครับ
โอ้ของทาแห้งครับของทาแห้ง สุดยอดอีกแล้วครับ
ไปแกะจัง
หลายอย่างเนาะ
หัวกินแต่เสื้อก็แซ่บละว่าแต่มันสุกก็แซ่บแหละ
ว่าแต่มันสุก แต่ว่าตัวอ่อนมันก็ยังแซ่บครับเนาะมันดิบๆอยู่นี่ยังแซ่บครับ พี่น้องนะ เดี๋ยวเอามันเข่าหูมันคือเก่ามัน
บ่เขาครับท่านดึงออกมา
โอ้บ่เขาเลยวะ
ครับใส่ประตูไปเป๊ะ
โอ้
นี่เพิ่นหนึ่งอ่ะคุณ
โอ้นะครับ
เดี๋ยวมันก็จะแคน
เพิ่นเอามาหนึ่งครับ
เอามาหนึ่ง
หนึ่ง
เวลาเราไปแกะมันจังบ่ไอ้นี่ไง
มันจะได้
มันจังบ่มุน
โอ้ครับ
คันเอาเมื่อจังซี่เนี่ยย่านมันตายมันเน่า
ว่ามันหนึ่งเพิ่นหนึ่งครับ
ไปด้วยครับ ปึ๊บ โอเคเนาะครับ หนึ่งนี่ตัวมันบ่แม่มันก็ตัวที่มันเสียบหัวกับใบหลี่นั่นมันก็ออกมา นี่แหละถึงว่าผมถึงบอกว่า อย่าบาย
สวยงามมากเลย
ตัดต่อด้วยครับ
สวยงามมากเลย
ก็จะได้ไม่
แกะออกมาเร็วมาเร็ว
สายมีเที่ยขาด
อันนี้น้ำเล่นนี่
เพราะว่าผมเห็นแล้วหมดพี่น้องผมเลี้ยง เอ้ยปลาจระเข้เพิ่นมาโอ้ย
สวยงามบ่ได้คอแล้วบ่ได้คอเนี่ย
บ่ได้คอ
บ่ได้คอเนี่ยเก็บปากเก็บปาก
เห็นหน้าผู้ถือเนี่ยแม่ยังสมบทบาท
เบิ่งฝนต่อพี่น้องเด้อฝนต่อเด้อนี่ครับเนี่ย
ไหนว่า
กำลังมาแล้วกำลังแล้วพุ่น
ออกขึ้นน้ำฝนนี่
โอ้พุ่นนะครับเบิ่งนี่
ฝนต่อ
ไอ้นี่
ต่อทายแห้งพี่น้องโอ้ยลุ้นลุ้นลุ้น
บ่แม่นรู้บ่หยัง